ราศีตุลย์ สีประจำราศีนี้ก็คือ ลาพิสลาซูลี่ หินนะ หินสี ดาวประจำราศีตุลก็คือดาวศุกร์ ก็ออกสีฟ้า สีน้ำเงิน ลาพิส คือเส้นนี้ ถ้าเป็นเดือนเมถุน เมถุน นี่ อเมติส อันนี้ อเมติส เขาจะออกสีม่วง เม็ดเล็กนี่เป็นม่วงเข้ม เม็ดใหญ่ม่วงอ่อนก็จัดอยู่ในพวกอเมติสเหมือนกัน ดาวประจำราศีเมถุนคือดาวเกต เป็นธาตุลม อเมติส ราศีเมถุน ส่วนราศีพฤษภใช้หยกก็ได้ หยก หยกคือ อัน อันนี้เป็นหยก ราศีพฤษภคือหยกหรือเขียวส่อง ราหูเป็นประจำราศีพฤษภ หยกนะ อยู่ในธาตุดิน ราศีพฤษภอยู่ธาตุดิน ส่วน ส่วนสอง สองชิ้นนี้ก็คือ โรสควอตซ์ ควอตซ์เป็นหินเนื้อไม่แข็งมาก หรืออยู่ในจำพวกหินเขี้ยวหนุมาน คือควอตซ์ โรสควอตซ์ เป็นหินแห่งความรัก ความสามัคคี เหมาะที่จะเอาไว้ตรงโต๊ะรับแขก และบุคคลในบ้านจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ส่วนหินที่จะพูดหินสุดท้ายก็ อันนี้ นี่ อาเกต อาเกตเป็นหินคนละตระกูลกับควอตซ์นะ นี่ นี่อาเกตชนิดหนึ่ง ก็คืออยู่ในตระกูลอาเกต แต่มันมีชื่อ ชื่อเฉพาะของเขาก็มีอย่างเช่น ไฟอาเกต อืม ส่วน ชิ้นนี้ คือ turquoise turquoise สีออก สีออกเขียว อยู่ในราศีกันย์ก็ได้ ราศีกันย์ แต่ หินหรืออัญมณีประจำราศีกันย์ ก็ ใช้มรกต เป็น หินประจำราศีกันย์ อยู่ในธาตุดิน ดาวพุธเป็นดาวครองราศีนี้
ยังไม่ได้เล่นอย่างโน้นนะ